บ้านนอร์ดิกร่วมสมัยงบ3ล้านต้นๆขับรถผ่านเส้นลพบุรีราเมศสะดุดตากับโครงการประกายทองท่านางหอมเข้ามาเล่ในโครงการเขามีแบบบ้านให้เลือกถึง3แบบวันนี้แม่จะพามาเล่บ้านเดี่ยวชั้นเดียวแบบบีค่ะหลังนี้3ห้องนอน2ห้องน้ำ2ที่จอดรถหลังนี้ตัวบ้านกว้างประมาณ10เมตรชอบการจัดวางองค์ประกอบของตัวบ้านมากออก double volume นี่ก็สูงสะใจทำให้เวลาอยู่ในตัวบ้านไม่รู้สึกอึดอัดค่ะทุกคน ส่วนของห้องน้ำก็ใช้สุขภัณฑ์ที่มีคุณภาพ เป็นขนาดความกว้างที่พอดีไม่รู้สึกอึดอัดตอนต่อไปจะเป็นห้องครัว ซึ่งเชื่อมต่อไปยังพื้นที่ซักล้างด้านหลังที่กว้างแบบสะใจสามารถทำครัวไทยได้เลย ในส่วนของห้องนอนก็กว้างขวางเนื้อที่เริ่มต้นเขาอยู่ที่50เซตตารางวาห้องนอนใหญ่จะมีห้องน้ำในตัว ที่ตอบโจทย์ใช้สอยพื้นที่ได้อย่างคุ้มค่าบ้านเดี่ยวแบบบีพื้นที่ใช้สอยประมาณ 99 ตารางเมตร นอกจากนี้ภายในโครงการยังมีคลับเฮาส์สระว่ายน้ำแล้วยังมีโปรดีๆอีกมากมาย ได้ข่าวว่าวันที่ 25 ถึง 28 สิงหานี้เขาออกบูธที่โลตัสหาดใหญ่ในสามารถแวะไปสอบถามรายละเอียดกันได้ตั้งแต่ 10 โมงถึง 2 ทุ่มใครสนใจบ้านเดี่ยวสไตล์นอร์ดิกไม่แนะนำที่นี่รอบหน้าไม่จะพาไปชมบ้านแบบไหนอย่าลืมติดตามกันนะคะ